โดยทางเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ให้สัมภาษณ์บอกว่ายอมรับว่าผิดหวังมากที่ยังไม่ได้ลงทำหน้าที่ช่วยทีม ก็ถือว่าเป็นเงินที่จะให้เป็นสวัสดิการแก่พนักงานนะครับเจ้าหน้าที่สมาคมนะฮะเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ยามเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเช่น สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปที่เจลีกกันหน่อยฮะติดตามความเคลื่อนไหวของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยครับคุณผู้ชมครับที่ผมเคยทำคลิปไปว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่ในเวลานี้นะครับเมื่อไม่มีชื่อลงสนามมาแล้ว2เกมนะครับการประเดิมสนามเจลีกฤดูกาลใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าทางสโมสรเนี่ยได้รับผลกระทบจากกรณีที่เจ้าตัวเนี่ยไปถอนทีมชาติแล้วก็มาเซ็นสัญญากันนะครับทำให้มันก็มีแฟนฟุตบอลเนี่ยไปโจมตีสโมสรนะครับทำให้ต้องมีการที่จะรอให้ข่าวเนี่ยมันเบาบางไปก่อนนะครับในเรื่องนี้นะครับอีกทั้งตัวผู้เล่นก็มีการแข่งขันกันสูงด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น2ปัจจัยรวมกันนะครับทำให้อาจจะต้องรอโอกาสลงสนามไปสักระยะหนึ่งนะฮะล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรนะครับหลังจากที่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมใน2เกมแรกนั่นเองนะครับโดยเขาบอกว่ายอมรับว่าผิดหวังมากแล้วก็อยากที่จะลงสนามมากๆในตอนนี้นะครับรวมไปถึงในนัดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยทีมอุระวะเองก็มีคิวบุกไปเยือนคอนโซเลซัปโปโรด้วยนะครับทีมของเจ้าเช็คสุภโชคซึ่งตัวเองก็หวังที่จะมีส่วนร่วมในเกมนี้นะฮะโดยทางเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่ายอมรับว่าผิดหวังมากที่ยังไม่ได้ลงทำหน้าที่ช่วยทีมตนเองอยากจะลงไปเล่นแล้วก็อยากจะทำประตูให้ได้ ส่วนในเรื่องของนอกสนามนั้นตนเองก็มีการปรับตัวได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ดูหนังฟังเพลงนะครับเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนชาวไทยส่วนเรื่องการเรียนภาษานั้นเนี่ยก็ได้เพื่อนร่วมทีมคอยสอนตนเองโดยเฉพาะโทโมอากิโอคุโบะก็สอนภาษาให้เยอะมากนะฮะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าบุ๊กสั้นๆนะครับ กับการที่ยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมในการออกสตาร์ท2นัดแรกนัดเปิดซีซั่นนั่นเองนะฮะสำหรับโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยอุระวะเรสเองก็จะออกไปเยือนคอนโซเลซัปโปโรนะครับในวันอาทิตย์ที่10มีนาคมนะฮะเตะเวลา 11:05 น.ตามเวลาบ้านเราก็รอติดตามดูว่าสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็จะมีชื่อในเกมนี้หรือไม่อย่างไรนะก็รอดูแล้วกันนะครับไปกันที่อีกประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับไปกันที่ข่าวสมาคมกีฬาฟุตบอลกันหน่อยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวทุกวันเลยนะครับหลังจากที่มาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยก็ได้เพิ่งรับตำแหน่งมาหมาดๆนะครับก็ทำงานขยันขันแข็งจริงๆนะครับ มีข่าวให้สื่อบอลไทยทุกวันจริงๆนะในช่วงนี้นะคุณผู้ชมฮะล่าสุดนะครับทางมาดามแป้งนะครับโอ้โหโคตรใจสปอร์ตเลยนะครับบริจาคเงินจำนวน5ล้านบาทนะครับให้แก่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเพื่อกิจการภายในก็ในช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับสมาคมเองก็ขาดสภาพคล่องตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมานะฮะก็ถือว่าเป็นเงินที่จะให้เป็นสวัสดิการแก่พนักงานนะครับเจ้าหน้าที่สมาคมนะฮะเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ยามเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเช่นค่ารักษาพยาบาลหรือว่าอุบัติภัยต่างๆนะครับ โดยทางมาดามแป้งได้เผยบอกว่าเราทราบกันดีว่าสถานการณ์ทางการเงินของสมาคมนั้นอยู่ในช่วงยากลำบากค่าใช้จ่ายบางอย่างนั้นอาจจะตัดไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นกว่าจึงคิดว่าเงินจำนวนนี้จะสามารถมาสนับสนุนกิจกรรมเร่งด่วนรวมถึงอยากจะให้บางส่วนเป็นส่วนที่เสริมกำลังใจให้พนักงานในยามป่วยไข้เพื่อให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าบางครั้งเนี่ยถ้าพนักงานมีสวัสดิการที่ดีนะครับมีความมั่นคงเนี่ยเขาก็จะทำงานให้กับองค์กรที่แบบว่าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เองมาดามแป้งก็ใส่ใจกับเขาเรียกว่ามดงานของทางสมาคมนะครับก็ถือว่าเป็นการควักเงินแบบส่วนตัวจริงๆนะครับที่ให้กับทางสมาคมนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเอง ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ